อย่าเช็ดตรงคราบสกปรกใต้พงใต้เผาตรงนั้นเลย
ทีเอส หนึ่งร้อยสิบเกียร์สิบสองนะครับ
จะได้ เราเติมไปใหม่มันจะได้แบบจะได้รู้ว่ารั่วไม่รั่วไง
นี่เราจะมาดูว่าเราทำอะไร กับรถบ้างนะครับรถตามสภาพนะครับ
ที่ไปเอาน้ำมัน ใส่
เราหุ้มภายในใหม่นะครับ แล้วเราก็ ทำความสะอาดนะครับเช็ดกระจกนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น กองแห้งนะครับ ผ่านกับกองเปียกนะครับ นะครับดูดอากาศจากข้างบนมากองเปียกนะครับ แล้วก็ไปแห้ง นะครับ เปียกก่อนแล้วไปแห้งนะครับ เปียกอย่างเดียวไม่พอนะครับ มันหยาบเกินไปนะครับ พังแน่นอนนะครับ นะครับ ที เอส หนึ่งร้อยสิบจะมีเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วนะครับ ตัวนี้รถเดิมนะครับ มียาง ยางสวยนะครับ ตัวนี้ เส้นหนึ่งหกเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้ ห้าสองศูนย์เจ็ดสิบสามแปดนะครับ เวทสองก้อนนะครับ ลูกละห้าพันนะครับ เวท นี่เป็นภายในนะครับ เราทำความสะอาดนะครับ เราก็จะเช็คน้ำมันคานหน้านะครับ
เดี๋ยว ได้ปะเดี๋ยวดูดิ อ้าวรุ่นนี้ไม่มีแม่เหล็กนี่หว่า
ครับเราจะเช็คน้ำมันคานหน้านะครับ
อันเนี้ยไอตัวที่ผมตัดมาใหม่เอ้ยไม่ใช่อันเนี้ย อันเนี้ยตัวตัวล่าง
นี่ระบบกรองนะครับ
ตัวข้างไอตัวหลัง
ยางสวยนะครับอันนี้ ที เอส หนึ่งร้อยสิบ ส่วนใหญ่จะมีกระบอกช่วยยกสองข้างเลยนะครับ นี่ชุดลากใหญ่ๆเลยนะครับ ล้อโตนะครับ
ไม่ดีอ่ะใส่ตรงนี้
นี่เรากำลังทำความสะอาดภายในอยู่นะครับ
ก้าวดินเนอร์มาแล้วเดี๋ยวพี่แค่นี้ก็ได้มันมันเนี่ย
ครับเวทเวทนิวฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้ตัวละห้าพันนะครับ ตัวละห้าพัน ข้างละสองตัวรวมสี่ค่าสี่ก้อนนะครับสองหมื่นนะครับ
จริงอ่ะผมจะให้แกใส่
นี่ยางยางสวยนะเป็นยางใหญ่นะครับ ข้างหลังเป็นห้าสองศูนย์เจ็ดสิบสามแปดนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสี่สองศูนย์เจ็ดสิบยี่แปดนะครับ สี่เส้นก็ประมาณสองแสนนะครับยางตัวนี้ถ้าซื้อใหม่นะครับ
ตามอะไร
ตัวนี้เราเลือกยางสวยๆมานะครับ รถจะราคาถูกราคาแพงอยู่ที่ยางด้วยนะครับ
ใส่เราจะไหม้นะแก
ถ้ารถที่เป็นสภาพยางแบบนี้เขาก็จะขายให้เรามาในราคาที่แพงนะครับ
อย่างนี้ดิ
ไม่ถูกนะครับ เพราะเราซื้อยางใหม่ เราซื้อเองก็สองแสนนะครับ
เราก็ไม่รู้ เราใส่อันนั้น ผมบอกนี่ถามว่าลอง
แบบนี้จะเป็นเทอร์โบเดิมโรงงานนะครับ ก่อนจะว่า รถมีราคาถูกหรือแพงให้ดูสเปครถนะครับ สภาพรถก่อนนะครับ ว่ามันสมเหตุสมผลกับราคาหรือไม่นะครับ
ล้อนี่เป็นไงวะ
นะครับฝากไว้ด้วยครับ TS ร้อยสิบ เกียร์สิบสอง นะครับ ที่ฟูจิแทรกเตอร์นะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับ
ก็ลง
คัดรถสภาพอย่างดีมานะครับ
นี่เลยบอกให้มันขึ้นนี่เลย
ก็ เป็นรถตามสภาพก็จริงครับ
โล่เลย
แต่เราจะเช็คระบบเช็คอะไรให้แบบนี้ครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มกองเปียกนะครับ